กรี๊ดลั่น แพททริค ปวริศสารภาพเรื่องที่เบสคำสิงห์ไม่เคยรู้มาก่อน ถูกจับตามองความสัมพันธ์อย่างหนักสำหรับคู่ของนางเอกยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเบสรักวนีคำสิงห์หรือเบสคำสิงห์กับแพททริค ปวริศหรือแพททริก SPD หลังจากที่มีข่าวกุ๊กกิ๊กกัน จู่ๆสาวเบสก็ unfollow อินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มแพททริกพร้อมทั้งลบรูปหรือซ่อนรูปที่ร่วมเฟรมไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำเอาหลายคนลุ้นหนักมากภาวนาขอให้แค่งอนๆกัน และให้หนุ่มแพทริกตามไปง้อโดยเร็ว ล่าสุดนิกกี้ณฉัตรเผยคลิปรายการ ที่ถ่ายทำก่อนมีประเด็นของเบสแพทริกผ่านช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตรโดยในบางช่วงที่หนุ่มแพทริกเผยเรื่องที่ไม่เคยมีใครรู้ แม้กระทั่งสาวเบสเองถามหนุ่มแพทริกว่าชอบตั้งแต่แรกที่เจอกันเลยหรือเปล่า หนุ่มแพทริกบอกว่าเอาจริงๆนะ ผมบอกให้อันนี้เบสก็ยังไม่รู้ด้วย ผมยังเคย reply ที่ซิมคิวเทโอป้าลงด้วยกันว่าคนนี้น่ารัก งานนี้ทำสาวเบสแทบกรี๊ดลั่นรถเลยทีเดียว พร้อมทั้งเผยสเปคผู้หญิงว่าไม่มีสเปคตายตัว ชอบคนน่ารัก ชอบคนดูดี